ใต้แป้น Story
ตลาดเทรดใน เอ็น บี เอ นะครับจะปิดสัปดาห์หน้าแล้วจริงๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครขยับในการเทรดเท่าไหร่ มีลอสแอนเจลิสเลเกอร์ได้รุยไฮชิมุระมา ส่วนทีมอื่นเนี่ยยังจับจับจ้องจ้องนะครับ ซึ่ง Bleacher Report เนี่ยได้บอกว่าเรามาดูกันมาจับตามองว่าดีลพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มกันที่ทีมแรกเลยนะครับ นั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์แรปเตอร์เนี่ยตอนนี้ทีมพวกเขาเนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่ Play in Play Off ซึ่งผลงานของทีมเนี่ยมันลุ่มๆดอนๆนะครับ แล้วก็สื่อเขามองว่าตัวผู้เล่นที่มีโอกาสย้ายทีมเนี่ยนั่นคือเฟร็ดแวนวีทกาตัวเก่าของทีมที่ยังไม่ต่อสัญญากับทีม รวมถึงแกรี่เทนจูเนียร์เขามองว่าสองการ์ดเนี่ยถ้าปล่อยให้จบฤดูกาลแล้วพวกเขาไม่ต่อสัญญาจะเสียไปฟรีๆ บางทีเนี่ยบอร์ดบริหารเนี่ยต้องรีบแอบตัดสินใจแล้วว่าควรจะปล่อยสองการ์ดนี้ไปดีหรือไม่นะครับ รวมถึงโตรอนโตแรปเตอร์เนี่ยกำลังจับตามองนะครับว่าระหว่างปาสคาลเซียแคมฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของทีมกับ โอ จี อนูโนบีจะปล่อยใครออกไปจากทีมดี ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในดีลที่น่าสนใจนะครับ ต้องมาดูกันว่าโตรอนโตแรปเตอร์เนี่ยจะตัดสินใจผ่าตัดทีมไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยหลายผู้เล่นเนี่ยอาจจะเสียไปฟรีๆก็เป็นได้นะครับ ส่วนทีมถัดมาเนี่ยนั่นคือลอสแอนเจลิสเลเกอร์หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำเรื่องฮือฮานะครับ เขาปล่อยเคนริกนันย้ายไปสู่วอชิงตันวิซาร์ดและก็ดึงรุยฮาชิมุระมาร่วมทีมนะครับ และก็พ่วงสิทธิ์ draft รอบสองอีกสองสิทธิ์ไปให้วอชิงตันวิซาร์ดนะครับ มันเลยเกิดคำถามว่าการที่รุยฮาชิมุระมาอยู่ที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยังลอสแอนเจลิสเลเกอร์อิ่มตัวแล้วหรือยังพอแล้วไหมกับชุด line-up ผู้เล่นผู้นี้ ซึ่งมองโดยภาพรวมเนี่ยลุยฮาชิมุระก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดี เข้ามาเลเกอร์และก็ช่วยได้ทันทีนะครับ แต่เขาอยากให้จับตามองว่าในดีลแรกของแรปเตอร์เนี่ยถ้าจะมีการปล่อยเฟร็ดแวนวีทหรือแกรี่เทนเนี่ยเขามองว่าถ้าเลเกอร์เอาทรัพย์สินที่มีเนี่ยไปดึงเอาแกรี่เทนเข้ามา ไปดึงเอาเฟร็ดแวนวีทเข้ามา มันเป็นตำแหน่งการ์ดที่ยิงสามคะแนนได้ดี ซึ่งลอสแอนเจลิสเลเกอร์ขาดชิ้นส่วนตรงนี้ เขามองว่าถ้าเลเกอร์จะขยับเนี่ยก็ต้องขยับหามือสามแต้ม นี่เป็นจุดอ่อนของเลเกอร์ที่ใครก็รู้ แต่ว่าผู้บริหารกำลังดูอยู่ว่าจะเอาใครต่อไปดีนะครับ มาดูทีมลุ้นแชมป์กันบ้างนะครับ ทีมลุ้นแชมป์ทีมแรกเนี่ยนั่นคือผู้นำของฝั่งตะวันตกอย่างเดนเวอร์นักเก็ตนะครับ เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยพูดถึงชื่อนี้นิโคลาโจคิชเนี่ยเป็น the แบกของทีมแบกทีมมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งเขามองว่าตอนนี้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยต้องการแค่สองตัว ต้องการเติมผู้เล่นแค่สองตำแหน่ง แล้วจากนั้นเนี่ยพวกเขาจะมีโอกาสลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวนะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยที่ต้องเติมด่วนๆเนี่ยนั่นคือตัวสำรองของนิโคลาโจคิชเขาต้องการเซนเตอร์สำรองที่มาช่วยมาช่วยเสริมให้นิโคลาโจคิชได้ออกไปพักได้ เขามองว่าตัวที่จะเข้ามาเสริมทัพเนี่ยและจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ นั่นคือไอเซ่เฮอร์เทนสไตน์ของนิวยอร์กนิกนะครับ เขามองว่าถ้าดึงเซนเตอร์คนนี้มาได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ลงล็อกลงตัว แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยนั่นคือการ์ดสำรองนะครับ เขาต้องการการ์ดสำรองที่เก๋าๆมาเปลี่ยนเกมได้ ตอนนี้เขามองว่ายูทาห์แจ๊สเนี่ยน่าจะเข้าสู่โหมดแทงทีมแล้ว ทีมกำลังลดระดับลงจากทีมอันดับหนึ่งกำลังจะหลุด play-in แล้วนะครับ ซึ่งเขามองว่าจะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าไปดึงไมค์คอนลี่มาร่วมทัพ แล้วก็สินทรัพย์ที่พอจะไปแลกได้เนี่ยที่มีข่าวลืออยู่ใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องข่าวเทรดมาตลอดเนี่ยนั่นคือการ์ดดาวรุ่งอย่างโบนไฮแลนด์ ถ้าเอาโบนไฮแลนด์ที่ยังพอมี value ไปแลกกับผู้เล่น สอง คนนี้ ด้วยวิธีการใดก็ตามเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และจะทำให้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็งตัวนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือบอสตันเซลติกบอสตันเซลติกเนี่ยปีนี้เขาดูทรงและน่าจะเป็นทีมที่ดีกว่าปีที่แล้ว แล้วน่าจะมีโอกาสเข้าชิงชนะเลิศ ปัญหาเดียวที่พวกเขาต้องระวังเนี่ยนั่นคือโรเบิร์ตวิลเลียมเซนเตอร์ตัวเก่งของทีม เล่นไปเจ็บไปเล่นไปเจ็บไป ซึ่งอนาคตมันก็ไม่การันตีว่าโรเบิร์ตวิลเลียมจะหายเจ็บนะครับ เขามองว่าจะดีกว่าไหม ถ้าไปหาเซนเตอร์แผนสองมาสำรองไว้ คนที่เขามองไว้เนี่ยนั่นคือจาคอบพอเทลนะครับเซนเตอร์ของซานแอนโตนิโอสเปอร์เขามองว่าถ้าได้คนนี้มาเนี่ยได้จาคอบมาเป็นตัวสำรองให้เนี่ยนี่จะเป็นตัวที่ลงล็อกกับบอสตันมาก และจะทำให้พวกเขามีโอกาสเป็นแชมป์มากขึ้นนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือมิลวอกกี้บัคมิลวอกกี้บัคเนี่ยก็ลุยตลาดดำเดิมนั่นแหละ พวกเขาเนี่ยอยากได้เจคาวเดอร์ปีกตัวเก่ง ซึ่งตอนนี้คิดมิดเดิลตันเนี่ยฟอร์มเนี่ยออกอ่าวไทยไปแล้ว เขามองว่าถ้าได้เจคาวเดอร์มาป้องกันดีเข้ากับเคมีของทีม และก็เป็นตัวยิงสามแต้ม เป็นอะไรที่ลงล็อกกับทีม เขามองว่าตอนนี้ต้องพยายามปิดดีลเจคาวเดอร์ให้ได้ และก็อีกหนึ่งด้านนะครับ นั่นคือด้านของฟีนิกซ์ซันฟีนิกซ์ซันเนี่ยยังไม่ค่อยพอใจข้อเสนอของมิลวอกกี้บัคเท่าที่ควร และก็ตลาดมันใกล้จะปิดแล้ว ถ้าจะปล่อยให้จบแบบนี้ เขาเสียเจคาวเดอร์ไป แล้วปีนี้ไม่ได้ใช้งานเลย ตอนนี้ทีมที่สนใจเจคาวเดอร์เนี่ยมี สอง ทีม นั่นคือมิลวอกกี้บัคอีกทีมหนึ่งคือไมอามี่ฮีทต้องมาดูว่าทีมไหนจะปิดดีลเจคาวเดอร์ได้ก่อนกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือ Golden State Warrior Golden State Warrior ฟอร์มเนี่ยลุ่มลุ่มดอนดอนซึ่งเขามีสเตฟเฟนเคอรีเป็นเดอะแบกนะครับ สื่อต่างประเทศได้มองตรงกันว่ามันถึงเวลาที่ทีมจะเทรดเจมส์ไวส์แมนหรือไม่ ซึ่งแฟนบาสของ Golden State Warrior เนี่ยก็เอาเรื่องนี้มาพูดกันเยอะมากนะครับ Bleacher Report ได้วิเคราะห์ออกมาแล้วบอกว่า เขาบอกว่าเจมส์ไวส์แมนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเทรดในตลาดนี้ เขามองว่าถ้ามองฝั่งตะวันตกด้วยกันเนี่ยคุณภาพทีมของ Golden State Warrior เนี่ยยังเอาอยู่ ในเกม Playoff ยังเอาอยู่ ถ้าเทรดตลาดนี้เจมส์ไวส์แมนจะเสียราคา ซึ่งปีนี้เขาเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควร จะดีกว่าไหม เก็บเจมส์ไวส์แมนไปก่อน ถ้าช่วงครึ่งฤดูกาลที่เหลือเนี่ยปั้นเจมส์ไวส์แมนได้ดี บางทีช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเขาอาจจะมีราคามากกว่านี้ก็ได้ เขามองว่าตอนนี้ Golden State Warriors เนี่ยไม่น่าจะขยับในตลาดนี้นะครับ อีกหนึ่งข่าวที่เป็นข่าวมาตลอดเนี่ยนั่นคือจอห์นคอรินของ Atlanta Hawks นะครับ จอห์นคอรินหลังจากมีข่าวย้ายทีมมาประมาณ สอง ปีละ ตอนนี้ทีมเปิดโอกาสให้ย้ายอย่างเต็มตัว แต่ทีมที่สนใจเขาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ทีมที่สนใจเขาจริงๆ กลายเป็นยูทาห์แจ๊สกลายเป็นฮิวสตันร็อกเก็ตแต่ก็ดูไม่มีน้ำหนักพอที่จะเทรด สื่อเขามองว่าหรือว่าข่าวจอห์นคอลลินเนี่ยเป็นการปล่อยข่าวลือเรียกกระแสเรียกราคาผู้เล่น แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทีมไหนจริงจังในการดึงจอห์นคอลลินไปร่วมทัพ เขามองว่าจอห์นคอลลินอาจจะอยู่ได้แอตแลนตาฮอคต่อไปนะครับ อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือ สอง ทีมจากเมืองนิวยอร์ก เริ่มกันที่ทีมแรกเลยนะครับ นั่นคือบรุกลินเน็ตบรุกลินเน็ตตอนนี้ปัญหาของพวกเขาเนี่ยนั่นคือเกม rebound บอลเขา rebound บอลได้แย่รองอันดับสุดท้ายของลีก การ rebound เป็นปัญหาของพวกเขา เขามองว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเขาปล่อยโจแฮร์ริสออกไป แล้วไปเอาผู้เล่นที่ rebound บอลดีๆเข้ามาเสริมทัพ ผู้เล่นที่มีอยู่ในตลาดที่พวกเขาสนใจเนี่ยก็เป็นจอห์นคอลลินของแอตแลนตาฮอคนี่แหละ แต่ข่าวเนี่ยมันบางๆเหลือเกิน และอีกหนึ่งคนที่พวกเขาน่าจะดึงมาได้เนี่ยนั่นคือเนสลีดของทิมเบอร์วูฟซึ่ง rebound อยู่ เก้าจุดหก ครั้งต่อเกม เขามองว่า บรุกลินเน็ตเนี่ยต้องหาตัว rebound บอลมาเสริมแกร่งวงในอย่างด่วนนะครับ ส่วนนิวยอร์กนิกเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีข่าวแคมริดดิกตลอดเวลา แคมริดดิกมีข่าวพัวพันกับเลเกอร์ สุดท้ายแล้วปิดกันไม่ลงสักที เลเกอร์ไปเอาลุยไฮชิมุระทำให้ตอนนี้แคมริดดิกเนี่ยขายไม่ออกแล้ว แล้วก็สองผู้เล่นที่พวกเขาพยายามจะผลักดันจะปล่อยออกไปเนี่ยนั่นคือเดริกโรสและก็อีวานเฟอร์ดิเย่แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังไม่มีทีมไหนสนใจนะครับ ต้องมาดูว่านิวยอร์กนิกเนี่ยจะเดินตลาดยังไง สุดท้ายแล้วผู้เล่นที่อยากปล่อยเนี่ยถ้าปล่อยไม่ได้ก็จะไปจบที่สิ้นฤดูกาลนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ในตอนเปิดฤดูกาลเนี่ยนั่นคือลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ตัวผู้เล่นแน่นสุดๆ แต่ว่าพอเล่นแล้วจริงๆเนี่ยพวกเขาชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ ยี่สิบห้า อยู่ในอันดับที่ สี่ ของฝั่งตะวันตก ซึ่งข่าวล่าสุดออกมาแล้วว่า พวกเขาเนี่ยต้องการ point guard ดีๆ การ์ดในมือเนี่ยที่มีอย่างเรจจี้แจ็กสันจอห์นวอลเนี่ยมันยังอาจจะชั้นไม่ถึง เขามองว่าการ์ดที่พวกเขาเล็งไว้จะเอามาเสริมทัพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไมค์คอนลี่ของยูทาห์แจ๊สเฟร็ดแวนวีทของโตรอนโตแรปเตอร์และก็คายลาวรี่ของไมอามี่ฮีทนี่คือ สาม คนที่มีข่าวพัวพัน แล้วก็ต้องมาดูว่าลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์เนี่ยจะเดินตลาดดึงการ์ดสักคนมาเสริมทัพ ตามที่คาวายเลโอนาร์ดต้องการหรือไม่นะครับ สุดท้ายเนี่ยเขามองว่ามันจะมีเทรดบางเทรดเนี่ยที่ไม่มีข่าวเลย แต่สุดท้ายก็สามารถปิดกันลงนะครับ ผู้เล่นที่เขาอยากให้จับตามองเนี่ยนั่นคือแอนโทนีซิมมอนของพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์เขามองว่ามีโอกาสเทรดเหมือนกัน รวมถึง ดีอันเดเอตันของฟีนิกซ์ซันอาจจะมีดีลฟ้าผ่านในช่วงท้ายฤดูกาลและก็แซคลาวีนยิ่งนับวันข่าวลือยิ่งเยอะก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าที่พวกเขาจะถูกเทรดนะครับเอาละครับนี่คือข้อมูลโดยรวมของตลาดเทรดนี้คุณจับจ้องดีลไหนอยู่คุณคิดว่าดีลไหนจะเกิดขึ้นจริงคอมเมนต์บอกกันครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันมีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับ